กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สีมาสรุปลาวพัฒนาชุดเต็มของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับมื้อนี้ลาวพัฒนาออกตามปกติได้พี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนาออกตามปกตินะครับ แต่ก็เป็นวัน กองทัพลาวเขาพี่น้องแต่เขาก็ออกตามปกติเนาะพี่น้องเนาะที่แรกว่าบ่ออก บัดนี้เพิ่นมาออกก็สั่นก็เลย มาสรุปชุดเต็มให้พี่ให้น้อง เอาไปพิจารณาอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมาเบิ่งชุดเต็มของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์มีไผแน่ นะครับ นะครับพี่น้อง นี่คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับพ่อใจดีกะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะพ่อใจดีกะเข้ามาติดติดสำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะห้าหกงวดติดแล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งย้อนหลังทาง YouTube ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเข้าไปดูทางช่อง YouTube ได้พี่น้องนะครับ สำหรับกลุ่ม วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่งเปิดได้สองงวดนี้พี่น้องนะครับ เพิ่งเปิดนะครับเนาะเพิ่งเปิดกลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องบ่เบิ่งกลุ่ม วี ไอ พี งวดวันที่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับกลุ่ม วี ไอ พี งวด วันที่สิบเจ็ดมกราคมงวดที่ผ่านมาพี่น้อง อันนี้รัฐบาลไทยพี่น้อง นี่คือรัฐบาลไทยนะครับ พ่อใจดีให้หกหนึ่งกับเจ็ดเก้าพี่น้องนะครับนี่คือ วี ไอ พี พ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดสนใจพี่น้อง เข้าไอ้กลุ่ม ไอ ดี ไลน์ได้พี่น้องนะครับ เมื่อเบิงเข้า รัฐบาลไทยตอนกลางวันและพี่น้องมาเบิงตอนกลางคืนของลาวพัฒนามือเดียวกันของวันประจำวันที่สิบเจ็ดมกราพี่น้อง ลาวพัฒนาตอนกลางคืนพี่น้องนะครับลาวก็ถือไปแล้ว มาเบิง กลางคืนของลาวพัฒนา รูดเก้าเม็ดเดียวพี่น้อง ฟันธงทีเด็ดเก้าห้า เก้าหก เก้าสองพี่น้องจัดไปพี่น้องออกสองเก้า ฟันเก้ากาเข่าจับคู่กาแตกพี่น้องนะครับ สำหรับชุด วี ไอ พี พี่น้องอย่าพลาดโอกาสอย่าเสียเวลาพี่น้องนะครับ ฝ้าวเข้ามาในกลุ่มมือแรงที่ได้ฟันธงให้พี่ให้น้องนะครับ จะฟันธงให้พี่ให้น้องนะครับ พี่น้องครับ ไผอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ได้พี่น้องได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี พ่อใจดีพี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ ได้พี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดถ้ามั่นใจเชื่อใจไว้ใจ นะครับ เงินสองร้อยบาทของท่าน คุ้มแน่นอนพี่น้องเดือนหนึ่งมีสี่ครั้งพี่น้อง หกครั้งกับรัฐบาลไทยพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องเสียใจพี่น้องคุ้มบอกว่าคุ้มเกินคุ้มเลยพี่น้องนะครับ รีบๆเข้ามาพี่น้องจะได้เบิ่งตัวฟันกันเด้อ จะได้ดูตัวฟันของพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อเอามาเบิ่งชุดเต็มพี่น้องนะครับชุดเต็ม ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งหกกับแปดได้พี่น้องเด้อวิ่งบนล่างหกกับแปดจับคู่หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสาม หกแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ดพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางได้พี่น้องนะนี่คือแนวทาง ของพ่อใจดีพี่น้องนะครับไปตามอีกหนึ่งสำนักพี่น้อง นะครับวันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องวิ่งบนล่างห้ากับเจ็ดได้พี่น้องนะ จับคู่ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหกและห้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปดพี่น้องนี่คือ แนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับตามต่อพี่น้อง วันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่อุดรเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดพี่น้อง นี่คือชุดเต็มแต่ละสำนักเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเด้อ จับคู่หกสาม หกห้า หกเจ็ดและหกแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดแปดพี่น้องนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกัน แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้อง แนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องยากเหลือเกินพี่น้องเทื่อสิได้มาพี่น้องเอ้ยลำบากคักนะครับนะอาตามต่อปูสีหนึ่งพี่น้อง ปูสีหนึ่งวันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปูสีหนึ่งพี่น้องวิ่งบนล่างพี่น้องครับ วิ่งบนล่างได้พี่น้องเด้อวิ่งบนล่างสามกับเจ็ดพี่น้อง จับคู่พี่น้องสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้าสามหกพี่น้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าพี่น้องนี่คือแนวทางของปูซีหนึ่งเอามาฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องเด้อนะครับบ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดทราบว่าออกตัวนี้แน่นอนบ่มีพี่น้องอย่าไปเสือนะครับอย่าไปเสือเด้อมีสูตร นะครับเนาะมีสูตรเท่านั้น สูตรคำนวณ นะครับเท่านั้น ที่สิเก่งหรือบ่เก่งเข่าหรือดุดอยู่กับสูตรอยู่กับตำราพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับจังใดก็ฝากปูซีหนึ่งไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะฝากปูซีหนึ่งไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูซีหนึ่งกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นได้พี่น้องเด้อเอาต่อมามาตามต่อพี่น้องตามต่อปู่ทองกันเลยครับ วันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้องวิ่งบนล่าง เจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อนี่คือ แนวทางของปู่ทองพี่น้องนะครับ จับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้าพี่น้องนะครับ แปดหนึ่ง แปดสามพี่น้องนะครับแปดหก แปดเจ็ดพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของ ปู่ทองนะครับ ปู่ทอง จัดให้พี่ให้น้อง เป็นที่เรียบร้อยชุดเต็ม เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านแนวทางมีเข้ามีหลุดได้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องพิจารณาเอามักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อมามาตามต่อแนวทางของเจอ้อยกันพี่น้อง วันที่ยี่สิบมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเจอ้อยได้อพี่น้องเด้อ นะครับวิ่งบนล่างห้ากับหกพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างห้ากับหกจับคู่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้าพี่น้องนี่คือแนวทางของเจอ้อยได้อพี่น้องเด้อนะครับเจอ้อยก็หลุดมาเป็นงวดที่สองแล้วพี่น้องเพิ่นสูตรเพิ่นทางงวดนี้บ่เข้าเพิ่นสิโลเอาสูตรใหม่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะมันก็เข้ามาหลายงวดอีหลีแหละของเพิ่นนะครับพี่น้อง จังไดพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเน้นตัวเด็ดตัวฟันให้เข้าไปพี่น้อง ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับในกลุ่ม วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อใจดีสิอธิบายฟังไปตามต่อปู่สอนเลยพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางปู่สอนพี่น้อง นะครับวันที่ยี่สิบมกราคมลาวพัฒนาปู่สอน วิ่งบนล่างห้ากับแปดพี่น้องจับคู่หาสามหาหกหาเจ็ดหาแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหกและแปดเจ็ดพี่น้องนี่คือแนวทางปู่สอนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ได้พี่น้องเด้อ ชุดสรุปชุดเต็มเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง ถ้าผู้ใดต้องการเข้ากลุ่มพี่น้องนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี นะครับเนาะกลุ่ม วี ไอ พี ลาว ไทย ฮานอยพี่น้องพ่อใจดีฟันธงให้พี่น้องนะครับพ่อใจดีฟันธงตัวเน้นตัวเด็ดตัวหนักให้พี่น้องนะครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่เด้อพี่น้องเด้อย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้องนะครับถ้าใครอยากได้แนวทางหน่อยๆ แน่นๆแข็งๆคือหมกหวกนี่พี่น้องพ่อใจดีจัดให้ มือแรงนี่ล่อเบิงโตจัดให้มือแรงพี่น้อง ลาวพัฒนาฟันทีเด็ดในกลุ่ม วี ไอ พี เฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นเด้อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ